กราบหนึ่งพระพุทธกราบสองพระธรรม กราบสามพระสงฆ์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมธัมมังมะมาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังมะมามิ น้อมใจไหว้คุณพระสักการะพระพุทธองค์พระธรรมและพระสงฆ์สอนให้สร้างแต่กรรมดี อ่ะสมาธิค่ะ สวดมนต์เสร็จแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอตอนกันคลิปหน้า